เข้าใกล้แชมป์ไปทุกขณะแล้วนะครับสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลงเล่นเกมนัดที่ 36 ครับแล้วก็ฟอร์มก็ยังคงร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับก็เอาชนะทีมอย่างฟูแล่มไป 4-0 นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้บุกไปเยือนฟูแล่มที่คาเวนคอตเทจครับก็ถือว่าแมนซิตี้นะครับจัดตัวหลักๆลงเล่นกันครบเลยนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ฟิลโฟเดนเควินเดอร์บรอยนะครับโรดี้ยอสโกกวาดิโอนะครับรูเบนดีอาสนาธานอาเก้นี่ก็เป็นนักเตะแกนหลักของแมนซิตี้นะครับและเมื่อวานนี้ก็ฟอร์มการเล่นทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกอย่างเป็นปกติครับไม่เหมือนสถานการณ์ที่ซิตี้กำลังลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลอยู่เลยนะครับไม่ได้มีความเกรงกลัวไม่ได้มีความตื่นเต้นแต่อย่างใดครับ และนี่ครับก็คือผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับซิตี้ชนะแบบสบายๆครับไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นเลยครับโดย 2 ประตูนะครับได้จากทางยอสโกกวาดิโอนะครับก็ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมทั้ง 2 ประตูครับโดยประตูแรกนี่ผมชอบมากครับจังหวะการทำชิ่งกับเควินเดบรอยหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงหักข้อเข้าไปสวยงามมากครับสำหรับทางยอสโกกวาดิโอนะครับส่วนอีกหนึ่งลูกที่เขายิงได้นะครับก็เป็นการพุ่งเข้าชาร์จที่ถือว่าปฏิกิริยาเร็วมากครับก็ยิงได้ในนาทีที่ 13 และ 71 นะครับส่วนที่เหลือนะครับก็มีฟิลโฟเดนครับยิงได้ในนาทีที่ 59 นะครับก็เป็นการยิงด้วยขวาเข้าไปนะครับและประตูปิดท้ายครับได้จากทางจูเลียนอาวาเลสครับ ถือว่ายังคงสุดยอดครับแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าประสบการณ์อันล้นเหลือของพวกเขาในการลุ้นแชมป์ในช่วงท้ายฤดูกาลครับแมนซิตี้สุดยอดขนาดไหนครับเมื่อวานนี้นะครับครองบอลบุกมากกว่าฟูแล่มครับ 65-35% เล่นก็ชนิดที่ว่าไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นเลยครับโอกาสในการยิงเมื่อวานนี้ครับซิตี้สร้างได้ถึง 16 ครั้งครับเข้ากรอบไป 9 ครั้งแล้วก็ได้มาถึง 4 ประตูด้วยกันนะครับส่วนทีมอย่างฟูแล่มครับทีมเจ้าบ้านครับทั้งเกมตลอดทั้ง 90 นาทีครับมีโอกาสแค่ครั้งเดียวครับนี่คือความสุดยอดของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับสถิติอื่นๆของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับโอ้โหผลงานตอนนี้กำลังสุดยอดอย่างแท้จริงครับเพราะว่า 21 นัดหลังสุดในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครับลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับไม่แพ้ให้กับใครเลยแม้แต่เกมเดียวครับชนะคู่แข่งไป 17 นัดแล้วก็เสมอไป 4 เกมครับส่วนผลงานนะครับในการลงเล่น 7 นัดหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกครับชนะคู่แข่งรวดทั้ง 7 นัดนะครับเก็บ 21 แต้มเต็มๆแล้วที่สำคัญครับมีถึง 6 เกมที่ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับยิงประตูใส่คู่แข่งเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่า 4 ลูกครับนี่คือความสุดยอดนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่าพวกเขามีประสบการณ์มากกว่าใครเพื่อนนะครับในการลุ้นแชมป์ในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้นะครับ ส่วนผลงานของแมนซิตี้ถึงณขณะนี้นะครับเล่นเกมนัดที่ 36 จบลงไปครับตอนนี้ชนะคู่แข่งไป 26 นัดนะครับก็ถือว่าชนะคู่แข่งได้มากที่สุดเท่ากับอาร์เซนอลนะครับแมนซิตี้เสมอไป 7 นัด แล้วก็แพ้ไป 3 เกม ซึ่งเป็นทีมที่แพ้น้อยที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกส่วนประตูที่แมนซิตี้ยิงคู่แข่งได้นะครับตอนนี้ยิงไปแล้ว 91 ประตูครับนั่นหมายความว่าอีก 2 เกมที่เหลือนะครับดูจากสถิติ 7 เกมย้อนหลังก่อนหน้านี้นะครับก็ถือมีโอกาสเหมือนกันครับที่ซิตี้อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเขายิงทะลุหลักร้อยประตูขึ้นไปในศึกพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็การเสียประตูครับเสียไป 33 ประตูครับส่วนสถิติอีกหนึ่งอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆของแมนซิตี้นะครับนั่นก็คือสถิติในการเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ครับลงเล่นในบ้านไปแล้ว 18 เกมครับชนะคู่แข่งไป 13 นัด แล้วก็เสมอไป 5 เกม ไม่แพ้คู่แข่งเลยแม้แต่เกมเดียวครับ และในขณะนี้นะครับเกมของแมนซิตี้เหลืออีก 2 นัดเท่านั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็กุมชะตาของตัวเองอยู่ในกำมือนะครับถ้าเกิดชนะอีก 2 เกมรวดซิตี้ก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 ติดต่อกันเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับโดย 2 เกมที่เหลือนะครับก็จะมีเกมบุกเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็มีเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมนัดสุดท้ายคงจะไม่มีปัญหาครับเกมเจอเวสต์แฮมครับซิตี้เล่นในบ้านสถิติไม่แพ้ใครแล้วก็ดีกว่าเวสต์แฮมทุกมิติอยู่แล้วนะครับส่วนเกมเยือนสเปอร์ครับก็น่าจะได้สู้สนุกแหละครับเพราะว่าสเปอร์เองก็ต้องการ 3 แต้มด้วยนะครับในการลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแอสตันวิลล่าอยู่ครับสเปอร์ยังได้ลุ้นนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างอาร์เซนอลครับคืนนี้นี่ถือว่าเป็นเกมสำคัญเลยครับพวกเขาจะยกพลบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นหมายความว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะไม่สามารถเสมอหรือแพ้ได้ครับถ้าสมมุติเสมอหรือแพ้ครับนัดต่อไปแมนซิตี้เกิดชนะสเปอร์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจบทันทีไม่ต้องไปลุ้นถึงเกมนัดสุดท้ายนะครับวันนี้อาร์เซนอลนี่ถือว่าสำคัญจริงๆครับต้องชนะแมนยูให้ได้สถานเดียวนะครับถึงจะมีโอกาสลุ้นแต่ว่าถ้าทำได้เพียงแค่เสมอก็เรียกได้ว่าทุกอย่างจบลงทันทีได้เหมือนกันแหละครับ เอาละครับอีก 2 เกมที่เหลือนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับโดยเฉพาะคืนนี้ครับมาลุ้นอาร์เซนอลก่อนนะครับว่าอาร์เซนอลจะมีผลงานเป็นอย่างไรในการเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนซิตี้เองก็เป็นทีมที่พลาดยากจริงๆครับดูจากผลงานแบบนี้ก็ถืออีก 2 เกมที่เหลือมีโอกาสสูงมากที่แมนซิตี้จะตบรวดอีกทั้ง 2 เกมแล้วก็เป็นทีมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 ฤดูกาลติดต่อกันเลยครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการคั่วลุ้นแชมป์กันของ 2 ทีมนี้คิดว่าทีมอย่างแมนซิตี้จะพลาดแชมป์หรือเปล่าหรือคิดว่าสบายๆครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่ณตอนนี้นะครับฝากไว้นี่เลยนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพนะครับอย่างเอเมอรัลรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันฝากด้วยแล้วกันนะครับ